สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี แชนแนล ขอนำท่านผู้ฟัง มารับฟังเรื่องราวดีๆเช่นเคย วันนี้ขอเสนอในหัวข้อ สามเรื่องใหญ่จากปากหลวงปู่ คำทำนายหลวงปู่ศิลาสิริจันโท สุดผวาต้องจับตาสามสิ่งนี้ อาจเปลี่ยนชีวิตคนไทยทั้งประเทศ ก่อนจะรับฟังเรื่องราวต่อจากนี้ ขอท่านวางทุกสิ่งลงชั่วครู่ วางโทรศัพท์ให้มั่น สงบจิต สงบใจ และตั้งใจฟังด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง อย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน อย่าเพิ่งตัดสิน เพราะสิ่งที่กำลังจะได้ยินต่อจากนี้ ไม่ใช่คำพูดธรรมดา ไม่ใช่เรื่องเล่าทั่วไป และไม่ใช่คำทำนายที่ได้ยินกันจนชินหู แต่นี่คือคำเตือน ที่ทำให้ผู้รู้ ผู้ศึกษา และวงการพยากรณ์ทั่วประเทศต้องเงียบงัน เป็นถ้อยคำที่ถูกกล่าวถึงอย่างระมัดระวัง เป็นคำทำนายที่แม่นยำจนน่าขนลุก ทั้งลึกลับ พิศวง น่าตกใจ และเหลือเชื่อที่สุดในรอบหลายสิบปี คำทำนายนี้ไม่ได้มาจากหมอดูทั่วไป ไม่ได้อาศัยเพียงตำราหรือการคำนวณดวงดาว แต่ถูกเอ่ยขึ้นจากพระเกจิ ผู้เปี่ยมด้วยบารมี ผู้ซึ่งได้รับความเคารพศรัทธา จากศิษยานุศิษย์ทั่วประเทศ ท่านคือหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ครับถ้อยคำของท่าน ไม่ใช่การสร้างความกลัว แต่เป็นการบอกล่วงหน้า ในยามที่บ้านเมืองกำลังยืนอยู่บนเส้นบางๆระหว่างความสงบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ หลวงปู่ได้เอ่ยถึงสถานการณ์บ้านเมืองในช่วงต้นปีนี้ ด้วยถ้อยคำสั้นๆแต่หนักแน่น ราวกับมองเห็นสิ่งที่คนทั่วไปยังไม่ทันรับรู้ ราวกับรับสัญญาณบางอย่าง ก่อนที่เหตุการณ์จะปรากฏให้เห็นด้วยตาเปล่า หลายคนได้ฟังในครั้งแรก รู้สึกเหมือนหัวใจเต้นแรงโดยไม่รู้ตัว บางคนถึงกับนั่งนิ่ง เพราะถ้อยคำเหล่านั้น ไม่ใช่สิ่งที่อยากได้ยิน แต่เป็นสิ่งที่ควรรู้ นี่ไม่ใช่เรื่องเล่าชวนเชื่อ ไม่ใช่การขยายความเพื่อความตื่นเต้น แต่คือบทนำสู่คำทำนาย ที่ทำให้ผู้ฟังต้องย้อนกลับมาถามตัวเองว่า หากสิ่งที่หลวงปู่กล่าวไว้ กำลังปรากฏขึ้นจริง เราพร้อมหรือยัง จากนี้ไป ขอให้ท่านตั้งใจฟังทุกถ้อยคำ ด้วยสติ ด้วยปัญญา และด้วยใจที่ไม่ประมาท เพราะเรื่องราวต่อจากนี้ อาจไม่ใช่เพียงคำทำนาย แต่อาจเป็นสัญญาณที่เตือนเราทุกคน ก่อนบางสิ่งจะเกิดขึ้นกับบ้านเมืองของเรา คำทำนายเตือนต้นปี สองพั ห้าร้อยหกสิบเก้า ในเดือนมกราคมจะเจอกับท้องฟ้ามืดมิด คำทำนายครั้งนี้มีเนื้อหาที่น่าสนใจ และชวนให้ขนลุกอย่างมาก โดยเฉพาะการพาดพิงถึงเหตุการณ์บ้านเมือง ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันไกล รวมถึงสถานการณ์ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อประเทศชาติของเราในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่กำลังจะมาถึงนี้ เราจะมาเจาะลึกคำทำนายของหลวงปู่ศิลากันว่า มีอะไรกันบ้างครับ และเราควรเตรียมตัวอย่างไร กับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ส่วนที่ทุกคนรอคอยนั้น คือคำทำนายหลวงปู่ศิลา ท่านได้แสดงความห่วงใยต่อสถานการณ์บ้านเมือง โดยท่านได้กล่าวถึงการเมืองไทย ว่ามักนำมาซึ่งความสูญเสีย การบาดเจ็บและล้มตาย ซึ่งเป็นการสะท้อนถึงความวิตกกังวลต่อสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น โดยประเด็นแรก คืออนาคตของอนุทิน ซึ่งหลวงปู่ได้กล่าวพาดพิงถึงนายอนุทิน นายกรัฐมนตรีของประเทศไทย โดยใช้คำเรียก ว่านายอนุทิน และที่น่าตกใจก็คือ ท่านได้วิเคราะห์ว่า ขี้เกียจต่อสู้ลาออกแล้ว ซึ่งคำพูดนี้ฟังดูเรียบๆ แต่มีนัยยะที่ลึกซึ้งมาก การที่หลวงปู่ใช้คำว่าขี้เกียจต่อสู้ อาจหมายถึง การที่มีบุคคลที่ไม่มีพลังหรือความมุ่งมั่น ที่เผชิญกับความท้าทายทางการเมืองที่กำลังจะเกิดขึ้น และที่สำคัญคือ คำว่าลาออกแล้ว ซึ่งเป็นนัยยะที่ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วครับ หรือกำลังจะเกิดขึ้นในอีกต่อไปนั้น นี่คือคำทำนายที่ชัดเจนที่สุดครับ โดยหลวงปู่ศิลาท่านได้ระบุไทม์ไลน์ที่แม่นยำว่า ภายในไม่เกินวันที่หกมีนาคมปีหน้า ประชาชนจะได้เห็นป้ายเลือกตั้งทั่วประเทศ การที่หลวงปู่ศิลาระบุวันเฉพาะเจาะจงขนาดนี้ ก็แสดงให้เห็นว่า ท่านมองเห็นภาพของการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ ที่กำลังจะเกิดขึ้น การมีป้ายเลือกตั้งทั่วประเทศ หมายความว่า จะมีการยุบสภาและการเลือกตั้งใหม่ ซึ่งถ้านับจากเดือนมกราคมไป จนถึงวันที่หกมีนาคมนั้น หมายความว่า ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ เราอาจจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทางการเมือง คำทำนายนี้จึงทำให้หลายคนตั้งคำถามว่า อะไรคือสาเหตุที่นำไปสู่การเลือกตั้งใหม่ และจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ในช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ ที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ ครับ นอกจากการเมืองภายในประเทศแล้ว หลวงปู่ศิลายังได้กล่าวถึงสถานการณ์ที่น่ากังวลอีกเรื่องหนึ่ง ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน ความขัดแย้งกับกัมพูชา หลวงปู่ได้เตือนถึงสถานการณ์ความสัมพันธ์กับกัมพูชา ที่ท่านเรียกว่าเขมร โดยท่านได้กล่าวว่าสถานการณ์นั้นเอาแน่เอานอนไม่ได้ ที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้น คือหลวงปู่ได้คาดการณ์ว่า อาจจะมีการต่อสู้รบกันยาวนานต่อเนื่องข้ามปีไปจนถึงเดือนมกราคม การที่หลวงปู่ได้ใช้คำว่าสู้รบนั้น เป็นคำที่มีความหมายหนักแน่นมาก ไม่ใช่แค่มีความขัดแย้งหรือความตึงเครียด แต่อาจหมายถึงการปะทะกันจริง ถ้าเราย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ของความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา เราจะพบว่ามีประเด็นพิพาทหลายเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องพรมแดนและเขตแดนทับซ้อน ซึ่งเคยมีการปะทะในอดีต การที่หลวงปู่เตือนถึงเรื่องนี้ในช่วงเวลานี้ อาจเป็นสัญญาณว่าสถานการณ์กำลังทวีความรุนแรงขึ้น และอาจจะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในช่วงปลายปีและต้นปีหน้า และมาถึงส่วนที่เป็นหัวใจของคำทำนายกันนะครับ นั่นคือท้องฟ้ามืดที่เกิดขึ้นในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แม้ว่าหลวงปู่จะไม่ได้กล่าวโดยตรงว่าท้องฟ้ามืด แต่จากบริบทของคำทำนายทั้งหมด เราก็สามารถตีความได้ว่าท้องฟ้ามืดนี้หมายถึงอะไร ความหมายของท้องฟ้ามืดมิดนั้น หมายถึงการลาออกของผู้นำทางการเมือง นี่เปรียบเสมือนการสูญเสียแสงสว่างทางการเมือง อันดับที่สองคือความขัดแย้งชายแดนที่ดำเนินต่อไปจนถึงเดือนมกราคม สถานการณ์ที่ทำให้บ้านเมืองไม่สงบ อันดับที่สามคือการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงในช่วงเวลาแห่งความไม่แน่นอนทางการเมือง เมื่อรวมทั้งหมดเข้าด้วยกัน ท้องฟ้ามืดน่าจะหมายถึงช่วงเวลาแห่งความวุ่นวาย ความไม่แน่นอน และความท้าทายที่ประเทศไทยต้องเผชิญในเดือนมกราคม ครับ ลองนึกภาพดูนะครับ เดือนมกราคมเป็นเดือนแรกของปี เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนมักจะคาดหวังกับสิ่งดีๆ ใหม่ๆ แต่ในปีนี้เราอาจจะต้องเผชิญกับความท้าทายที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ อาจจะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่มีความขัดแย้งต่างๆบานปลาย จนทำให้สถานการณ์เกิดความวุ่นวาย สับสน แม้ว่าคำทำนายจะฟังดูเหมือนน่าเป็นห่วงมากนะครับ แต่หลวงปู่ศิลาท่านก็ไม่ลืมที่จะให้กำลังใจ และคำแนะนำแก่ประชาชน และพุทธศาสนิกชน และหลวงปู่ก็ได้เมตตา อวยพรปีใหม่ล่วงหน้าให้กับประชาชนทุกคน โดยขอให้ทุกคนมีความร่ำรวยกันทั่วหน้า การอวยพรนี้แสดงให้เห็นถึงความปรารถนาดี และความเมตตาที่หลวงปู่มีต่อทุกคน แม้จะมีความท้าทายอยู่ภายข้างหน้า แต่ท่านก็ยังมีความหวังให้กับทุกคนมีความสุข และความเจริญในชีวิต ท่านผู้ฟังครับ ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ประเทศไทยกำลังยืนอยู่ ท่ามกลางช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของประวัติศาสตร์ สถานการณ์ชายแดน และความขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้าน มีแนวโน้มทวีความตรึงเครียด โดยเฉพาะปลายปีนี้ต่อไปจนถึงปีหน้า โดยเฉพาะช่วงปลายปีนี้ต่อเนื่องถึงต้นปีหน้า เดือนมกราคมท้องฟ้าดูมืดมน เป็นห่วงเวลาแห่งความท้าทาย และความไม่แน่นอนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ หลวงปู่ได้เปรียบสถานการณ์นี้ไว้ ราวกับพยากรณ์อากาศ ก่อนพายุใหญ่จะถาโถม ท่านส่งสัญญาณเตือนล่วงหน้า ให้เราเห็นเมฆหมอกแห่งการเปลี่ยนแปลง และลมแรงแห่งโชคชะตา เพื่อเราตั้งรับอย่างไม่ประมาท แล้วคำถามคือ เราควรทำอย่างไรในช่วงเวลานี้ คำตอบคือ เราต้องมีสติ ไม่ตื่นตระหนก เพราะคำทำนายไม่ใช่คำสั่งของชะตากรรม แต่เป็นเพียงสัญญาณเตือน ให้เราเตรียมตัว ช่วงเดือนมกราคมถึงมีนาคมนี้ ควรติดตามข่าวสารบ้านเมือง และการเมืองอย่างใกล้ชิด พร้อมใช้ปัญญาไตร่ตรอง ไม่หลงไปกับกระแส สิ่งสำคัญที่สุดที่หลวงปู่เน้นย้ำ ก็คือความสามัคคีของคนในชาติ อย่าให้ความแตกแยกทางความคิด มาทำลายความสัมพันธ์ระหว่างกัน ในยามที่สถานการณ์ตึงเครียด เราต้องเตรียมพร้อมทางจิตใจ ปฏิบัติธรรม สวดมนต์ ทำวัดเย็น สร้างบุญกุศลให้เป็นที่พึ่งของใจ และหากวันใดเกิดความยากลำบากขึ้นจริง เราต้องไม่ทอดทิ้งกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ให้ผ่านพ้นไปให้ได้ ขอย้ำอีกครั้งครับ คำทำนายของหลวงปู่ศิลา สิริจันโท ไม่ได้มีไว้เพื่อสร้างความหวาดกลัว แต่เพื่อปลุกให้เราตื่นรู้ ไม่ว่าเหตุการณ์ในเดือนมกราคมจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ สิ่งที่สำคัญที่สุด คือเราต้องมีสติ มีปัญญา และมีเมตตาต่อกัน เพราะการใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท การปฏิบัติธรรม และการทำความดี จะสร้างพลังใจที่แข็งแกร่ง แข็งพอที่จะพาเราก้าวผ่านทุกพายุไปได้ครับ